ธรรมบทภาคหกเรื่องอุบาสกคนใดคนหนึ่งเข้าความเบื้องต้น พระศาสดาประทับอยู่ในเมืองอารวีทรงปรารภอุบาสกคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ชิคัจฉาเป็นต้น เสด็จโปรดคนเข็นใจ ความพิสดารว่าในวันหนึ่งพระศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีในพระเชตวันเทียวทรงตรวจดูโลกในเวลาใกล้รุ่งทรงเห็นมนุษย์เข็นใจคนหนึ่งในเมืองอาลวีทรงทราบความถึงพร้อมแห่งอุปนิสัยของเขามีภิกษุห้าร้อยเป็นบริวารได้เสด็จไปสู่เมืองอาลวี ชาวเมืองอาลวีนิมนต์พระศาสดามนุษย์เข็นใจแม้นั้นได้ยินว่าพระศาสดาเสด็จมาดังนี้แล้วได้ตั้งใจไว้ว่าเราจักฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาและในวันนั้นเองโคของเขาตัวหนึ่งหนีไปเขาคิดว่าเราจะหาโคหรือจะฟังธรรมแล้วคิดว่าเราค้นหาโค ตอนที่เข้าไปสู่ฝูงแล้วจักฟังธรรมภายหลังดังนี้แล้วจึงออกจากเรือนแต่เช้าตู่แม้ชาวเมืองอาลวีนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้นั่งแล้วอังคาสรับบาตรเพื่อประโยชน์แก่อนุโมทนา พระศาสดาได้ทรงนิ่งเสียด้วยหมายพระหฤทัยว่าเราอาศัยบุคคลใดมาแล้วตลอดหนทางสามสิบโยชน์บุคคลนั้นเข้าไปสู่ป่าเพื่อแสวงหาโคเมื่อเขามาแล้วนั่นแหละเราจึงจักแสดงธรรม แม้มนุษย์นั้นเห็นโคในกลางวันตอนเข้าฝูงโคแล้วคิดว่าแม้ถ้าของอื่นไม่มีเราจักกระทำแม้กิจสักว่าการถวายบังคมพระศาสดาแม้ถูกความหิวบีบคั้นก็ไม่ใฝ่ใจจะไปเรือนมาสู่สำนักของพระศาสดาโดยเร็วถวายบังคมพระศาสดาแล้วได้ยืนอยู่ที่ส่วนข้างหนึ่ง ในเวลาที่เขายืนอยู่พระศาสดาตรัสกับผู้ขนขวายในทานว่าของอะไรที่เป็นเดนของภิกษุสงฆ์มีอยู่หรือ ผู้ขนขวายในทานมีอยู่ทุกอย่างพระเจ้าข้า พระศาสดาถ้ากระนั้นเธอจงเลี้ยงดูผู้นี้ พระศาสดายังถูกโพธนา เขาให้มนุษย์นั้นนั่งในที่ที่พระศาสดาตรัสรับสั่งนั่นแหละแล้วเลี้ยงดูด้วยข้าวยาคูของควรเคี้ยวและของควรบริโภคโดยเคารพ มนุษย์ผู้นั้นบริโภคพัดเสร็จบ้วนปากแล้วได้ยินว่าชื่อว่าการจัดพัดของพระตถาคตย่อมไม่มีในที่อื่นในปิฎกสามเว้นที่นี้เสีย จิตของเขามีความกระวนกระวายสงบแล้วได้เป็นจิตมีอารมณ์อันเดียวครั้งนั้นพระศาสดาตรัสอนุปุพพิกถาแล้วทรงประกาศสัจจะทั้งหลายแก่เขาในที่สุดแห่งเทศนาเขาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแม้พระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนาแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปมหาชนตามเสด็จพระศาสดาแล้วก็กลับ ภิกษุทั้งหลายที่ไปกับพระศาสดานั่นแหละยกโทษว่าผู้มีอายุทั้งหลายพวกท่านจงดูกรรมของพระศาสดาเถิดกรรมเห็นปานนี้ย่อมไม่มีในวันทั้งหลายอื่นแต่วันนี้พระศาสดาทรงอาศัยมนุษย์คนหนึ่งรับสั่งให้คนจัดแจงข้าวยาคูเป็นต้นให้ให้แล้ว พระศาสดาเสด็จกลับประทับยืนอยู่แล้วเทียวตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพูดอะไรกัน ทรงสดับเนื้อความนั้นแล้วตรัสว่า อย่างนั้นภิกษุทั้งหลายเราคิดว่าเราเมื่อมาสิ้นทางกันดารสามสิบโยชน์เห็นอุปนิสัยของอุบาสกนั้นแล้วจึงมา อุบาสกนั้นหิวยิ่งนัก ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่แล้วเที่ยวหาโคในป่า แม้เมื่อเราแสดงธรรมอยู่ก็ไม่อาจบรรลุได้ เพราะความทุกข์อันเกิดแต่ความหิวจึงได้กระทำอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายด้วยว่าชื่อว่าโรคเช่นกับโรคคือความหิวไม่มี ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่งบัณฑิตทราบเนื้อความนั่นตามความจริงแล้ว กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเพราะพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่าชิคัจฉาปรมาโลคาความว่าเพราะโรคอย่างอื่นรักษาคราวเดียวก็หายหรือว่าอันบุคคลย่อมบำบัดได้ด้วยความสามารถแห่งองค์นั้นแห่งองค์นั้นคือเป็นครั้งคราว ส่วนความหิวต้องรักษากันสิ้นกาลเป็นนิจทีเดียวเหตุนั้นความหิวนี้จึงจัดเป็นเยี่ยมกว่าโรคที่เหลือ ขันธ์ห้าชื่อว่าสังขารทั้งหลายสองบทว่าเอตังยัตตวาความว่าบัณฑิตทราบเนื้อความนั่นตามเป็นจริงว่า โรคเสมอด้วยความหิวย่อมไม่มีชื่อว่าทุกข์เสมอด้วยการบริหารขันธ์ย่อมไม่มี แล้วจึงกระทำพระนิพพานให้แจ้ง บาทพระคาถาว่านิพพานังปรมังสุขขังความว่าเพราะพระนิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยอดคืออย่างสูงสุดกว่าสุขทั้งหมด ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องอุบาสกคนใดคนหนึ่งจบ